นี่อาจารย์ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ทำอะไรตอนนั้นที่ยังเป็น MD อยู่
ผมว่า I'm selling sex and hunger
<laughs> เดี๋ยวขาย
นะคือ
ยังไงคะ
เซ็กกับขาย
ขายเซ็กกับความหิว
เอ๊ะมันเกี่ยวกันยังไงครับ
ครับเพราะว่าน้ำหอมเนี่ยนะตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้ว
ครับ
เขาจะ associate หรือว่าเกี่ยวพันกับเรื่องเซ็กส์ครับผมว่าคนที่ handle เรื่องกลิ่นได้ดีมากนะฮะพระนางคลีโอพัตราทางอียิปต์เนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็นอ่างเนี่ยเป็นเชิญอันหนึ่งนะแล้วเขา
ค่ะ
ใส่พวกนี้
จะเผาใบเผาเปลือกไม้เผาอะไรต่างๆแล้ว
อ๋อ อ๋อ
แล้วมันจะมีกลิ่น
ก็ทำให้กลิ่นออกมาเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจเลย จูเลียสซีซ่าเนี่ยเป็นไบเซ็กชวลใช่ไหมมันจะเป็นเกย์ด้วยซ้ำเวลาไปถึงแม่น้ำไนล์ทีไรเนี่ยฮึกเหิมเหมือนกับหมาชายฉกรรจ์เลย
กลิ่นเนี่ยมันมี อิทธิพลในการชักนำให้
ความดึงดูดใจ
มนุษย์เนี่ยไปสู่การ มีเพศสัมพันธ์ได้ยังไงครับอาจารย์
อันนี้แน่นอนเลยครับมิฉะนั้นเขาคงจะไม่บอกว่าอาชีพอย่างผมเนี่ย selling sex and hunger นะผู้ชายเราเนี่ยเลยมีคำพูดวลีหนึ่งที่บอกว่าผิดกลิ่นแล้วไม่ได้ ถูกไหมฮะ ถ้าผิด
เดี๋ยวผิดกลิ่นแล้วไม่ได้นี่คือยังไง
ผู้หญิงมั้งคะ
เนี่ย
ปึงปังหรือ
อันนั้นแหละ ผิดกลิ่นแล้วเป็นไม่ได้นะฮะ
เป็นมีเรื่องเลยอ่ะ
มีเรื่อง นะไอ้กลิ่นเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์นะฮะ
ครับ
แล้วกลิ่นเนี่ยมันแล้วแต่คนชอบบางคนเนี่ยฝรั่งบางคนเชื่อไหมครับเขาชอบผู้หญิงที่มีขี้เต่า
มีกลิ่นเต่า
โอ้โหกลิ่นเต่ายิ่งแรงเท่าไหร่ฝรั่งจะยิ่งชอบแต่คนไทยไม่ชอบกลิ่นเต่า อย่างบางคนเนี่ยนะถ้าไปเจอกลิ่นซึ่งลันจวนจิตเนี่ยนะไอ้ตรงนี้
ผมชอบรันจวนจิต
ไอ้กลิ่นเนี่ยนะมันทำให้เกิดมีอารมณ์ทางเพศมันมี
แฟนผมคนหนึ่งอ่ะใส่น้ำหอมยี่ห้อนี้พอได้กลิ่นนี้คือแบบผมไม่มีแบบความอารมณ์รันจวนกับเธอเลย
กลิ่นมัน ไม่ถูกจมูกอะนะ
กลิ่นตัวเธอนะ
อาจจะกลิ่นตัวอาจจะกลิ่นปากหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของความสะอาดมันก็มาเกี่ยวด้วยน้ำหอมบางตัวเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าลันจวนจิตนะเป็น passionate fragrance เนี่ยนะมันจะทำให้คนเนี่ยนะถ้าไปชอบกลิ่นตรงนี้แล้วเนี่ยนะ เกิดลันจวนจิตมันจะทำให้สมรรถนะทางเพศเนี่ยมีมากขึ้นเลยนะครับแล้วก็ผู้ชายบางคนเนี่ยนะรู้ว่าตัวเองชอบอะไรจะต้องซื้อน้ำหอมที่ตัวเองชอบ
ไปให้
ไปให้กับภรรยานะ
แล้วกลิ่นนี้มันมีเลือกเพศไหมครับว่ากลิ่นเนี้ย
ของผู้หญิงนะ
มันจะทำให้ผู้หญิงเนี่ย เกิดอารมณ์ขึ้นมาแล้วกลิ่นนี้ก็ทำให้ผู้ชายเกิดอารมณ์ขึ้นมามันมี
มีครับ
อ๋อเหรอ
แล้วจะบอกว่าตัวไหนเนี่ยบอกไม่ได้เพราะมันอยู่ที่บุคลิกภาพ
อ๋อ
นะอยู่ที่ preference ของแต่ละคนอยู่ที่ความชอบของแต่ละคน
ครับ